สวัสดีครับ พวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้ ได้ วันนี้นะครับผม ก็พาสุพรรษามาหาเจ้ายักษ์น้อยนะครับ มาเยี่ยมเจ้ายักษ์น้อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม มาอยู่หลักใหม่นะครับผม
สา มานี่สา
เป็นยังไง
สา มานี่
โอ้ย เปรี้ยวไม้ออกให้หน่อย เออ ออกอีก ถึง ยักษ์น้อย ยักษ์น้อย วันนี้เจ้ายักษ์น้อยก็มาอยู่หลักใหม่นะครับผม พรุ่งนี้นะครับ เราก็จะได้พายักษ์น้อยไปอยู่ที่โรงกับพ่อเสกนะครับ เพราะว่าเราจะฝึกให้ยักษ์น้อยอยู่คนเดียวบ้างนะครับผม เราจะ
ไม่เอา ไม่เล่น
เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีนะครับ เราจะได้พายักษ์น้อยนะครับผม ไปมัดไว้
พอแล้วนะเจ๊
เย้ เรียกอะไรจีอะ เอ้ย ว้า โคลนติดเต็มเลยครับผม
ไม่เอา
ฟินเดินไปลงพ่อเสกเลยก็ได้ฟิน
โอ้ย พี่ไปแล้ว
ล้างอาบน้ำให้เลยก็ได้ โอ้ เปียกเต็มกล้องเลยครับผม ไว้นี่ก็ได้ นี่ครับ เจ้ายักษ์น้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เอาไปมัดไว้ที่โรงช้างของพ่อเสกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะได้อยู่ที่บ้านนี้ประจำนะครับผม ต่อไปจะได้อยู่ที่บ้านนี้ประจำแล้วนะครับ ผมจะเอามาอยู่นี่นะครับผม ดูแลเองเลยครับผม วันนี้อยู่ที่นี่ก่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าฝนมันรินๆ นะครับผม ถ้าฝนตกเดี๋ยวเราจะย้ายเจ้ายักษ์น้อยไปบ้านก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ จะได้เอามามัดเลยนะครับ โอ้ย
หน้านี้หน้าลงด้วย
รู้สึกว่าฝนจะตกนะครับผม เราจะพาเจ้ายักษ์น้อยนะครับ ไปบ้านก่อนนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเอามามัดไว้ที่โรงช้างของพ่อเสกนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันดีนะครับ โอ้ยสา โอ้ ไปถูพ่อเสกแล้วครับผม สาเอ้ย โอ้ ถูพ่อเสกแล้วครับ โอ้สา ถูใหญ่เลยครับผม
ถ้าเราผมบอก
ตัดหัวโล้น โอ้โห มันสาถูใหญ่เลยครับ มัดวันนี้เลยไม่ได้ป่ะตา มัดวันนี้เลยไม่ได้ป่ะ
วันรอเลิกก่อนเลิกดีวันพรุ่งนี้เนาะ
เลิกดีพรุ่งนี้อีก คุณตาว่ามัดอยู่โรงช้างพ่อเสกวันนี้ยังไม่ได้นะครับ
รอเลิกรอเลิก
รอพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับ
รอเลิกงามยามดี พรุ่งนี้วันพฤหัส
ใช่ป่ะ
น่าจะไม่ใช่เนาะ
นักเรียนอะไร
แล้ววันพฤหัสมัดได้ไหม
นั่นแหละวันพฤหัสแล้วเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้มันวันพุธ
คุณตาบอกให้เอามามัดไว้ที่วันพฤหัสนะครับ
นี่มาลงมัดนี่เลยนี่
นี่ครับคุณตาบอกจะให้มัดหลักนี้นะครับ จะเอามาอยู่กับพ่อเสกนะครับผม ตอนแรกนะครับ ว่าจะ ขุดตรงนี้นะครับผมเป็น หลักนะครับ แต่ว่าขุดทั้งวันเลยครับผมวันนี้ขุดไม่ออกสักทีครับ ฝนก็ลินๆเรามาแล้วครับผม ฟิล์มถือกล้องไงอย่าเอายักษ์ไปพร้อมเลย นะ
เอ๊ะ
<laughs>
ดูเขาแรงเนาะ
ลองพ่อเสก โมโหนะ แต่ว่าพ่อเสกก็ รักเด็กนะครับผมแต่ว่า แล้วแต่อารมณ์นะครับผม
ดูทำดิดูทำดิ
โอ้
เออเออ
โอ้
เออ
โอ้เห็นแต่ก้นครับผม
เออ
เห็นแต่ก้นครับ น่ารักมากครับผม
เอาเข้ามาขายลง <laughs>
เอ้ย <laughs> ดาว TikTok กว่าฟิล์ม
ติดตามตาตาไปดูของตาคนดูนี่แหละ
สุพรรษาก็ถูใหญ่เลยครับ ชอบนะครับผมชอบถูนะครับแต่ให้ถูกับพวก ต้นไม้พวกอะไรนี้ไม่ยอมถูนะครับชอบถูกับช้างด้วยกันนะครับ
เออ คน
สา <laughs> เดินไปเดินมานะครับผม
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอกน้อง ดูไปทูเขา
ถูอีกแล้ว <laughs> ถูพ่อเสกอีกแล้วครับ
ดู
โอ้เล่นดิน ไปข้างหลังพ่อเสกแล้วครับโอ้โห ตอนนี้อากาศก็มืดมากแล้วครับผม
ไงง่องดินไงง่อง
วิ่งตัดหน้าตัดหลังเขาครับ วิ่งมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วจอมป่วน
ไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยสาจะไปไหน จะไปหายักษ์น้อยหรือเปล่าโอ้มาถูปูน
นั่น
สาสา
โอ้ถูปูนอีก
อ่า
<laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ